ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ມື້ນີ້ກະມາຢູ່ກັບຕີນ່າກັບປັອບປີ້ເນາະ.
ນີ້
ມື້ນີ້ອັນຍິນປັອບປີ້ວ່າ ໂອ້ ຊິພາໄປເກືອເປັດເກືອໄກ່ຍ້ອນອັນອະດີດເນາະ ເພາະວ່າກ່ອນຊິມີຄົນຮູ້ຈັກກະຮູ້ຈັກຍ້ອນອັນເກືອໄກ່
<laughs>
ກອງກົ້ນໜຶ້ງເຂົ້າ ເກືອໄກ່ເກືອເປັດເນາະ.
ຕີນ່າເດ?
ຄລິບລ້ານວິວ.
ຄລິບแรกของป๊อปปี้ ຄລິບຫຍັງຫື?
ຂອງເຮົາ ອັນຊົມບ້ານ ອາດຈະໄປທ່ຽວບ້ານ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ແລ້ວກໍມາໂຮງຮຽນ.
ມາໂຮງຮຽນ.
ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຫັກໜໍ່ຢູ່ເທິງອັນນັ້ນພູເນາະ.
ແລ້ວກໍອອກມາເວົ້າ.
<laughs> พี่น้องครับ หลังจากที่มื้อวานนี้ครับ บ่าวเอกก็ได้เดินทางมาฮอดน้องป๊อปปี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เฮาก็อย่างที่บอกว่าเฮามาตามติดเบิ่งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของป๊อปปี้นะครับ ว่าเป็นอยู่จั่งใด เป็นจั่งใดอยู่จั่งซี้ มีความสุขบ่อีหล่า?
ໂດຍ ມີຄວາມສຸກ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກສະຫງົບ.
สงบดี
ໂດຍ ທຳມະຊາດ.
ธรรมชาติดีเนาะ
ໂດຍ.
โอเคเลย กิจวัตรประจำวันโดยทั่วไป ป๊อปปี้เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็น?
ເກືອ
ส่วนมาก
ອາດຈະເກືອເປັດ ເຮັດແບບ ຫຍັງ ວຽກບ້ານອີ່ຫຍັງ.
ວຽກບ້ານ.
ໂດຍ.
ປົກກະຕິก็ยังเป็นแต่เด็กน้อยคือแต่กี้ เฮ็ดจั่งใดก็คือเฮ็ดมาตลอดเลยแม่นบ่?
ແມ່ນ.
เอ้า บ่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์บ่?
ກໍມີແບບດົນໆ ດົນໆກໍຈະໄປຢູ່.
ดื่มไหม ป๊อปปี้ดื่มไหม ช่วงนี้ดื่มเป็นไหม กินเบียร์เป็นบ่?
ເປັນ ເປັນ.
เอ้า ตอนนั้นหมู่เจ้ากินเบียร์คือกินหยังตอนเฮาเจอกันเทื่อแรก?
ซัมเมอร์บี้
ซัมเมอร์บี้มาแล้วเหรอ มีแล้วเหรอ? ยังไม่มี ซัมเมอร์บี้ยังไม่กินเบียร์
ເບຍໄຮນິເກັນ.
กินเบียร์สักอย่าง พี่เอไปกินน้ำอ้อย
ຕອນນັ້ນເພິ່ນບໍ່ກິນເບຍ.
<laughs> โอเคเลยพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าแต่ละมื้อของป๊อปปี้เฮ็ดหยังแหน่
ໂດຍ.
ขั้นตอนแรกคือทำอะไร?
ສາວກຽມອາຫານໃຫ້ເປັດກ່ອນ.
ດຽວເຮົາມາເບິ່ງວ່າອັນອາຫານຢູ່ອັນທີ່ເພິ່ນໄວ້ເກືອເປັດເກືອໄກ່ເນາະ ເພິ່ນຊິເອົາຫຍັງເກືອເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາເກືອເຂົ້າສານເນາະເນາະ.
ເກືອເຂົ້າສານ.
ເຂົ້າສານແລ້ວບໍ່?
ເຂົ້າສານເຂົ້າປຽກ
ບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ. ໄປ.
ເອົາ ป๊อปปี้ อันเป็นคนกะมุเหมือนตีน่าไหม?
ບໍ່.
เว้าบ่ได้เลย
ຄົນ
ເປັນເມີຍ.
เอา บอกกันก่อนว่า ตีน่ากับป๊อปปี้เนี่ยรู้จักกันกี่ปีละ
ໂອ້ໂຫ ແຕ່ນ້ອຍເລີຍ.
ຕັ້ງແຕ່ຍັງແກ້ເຄື່ອງພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່? แสดงว่าบ่ได้บังเอิญมารู้จักกัน
ສະໄໝຍັງມີເຮົາ.
ແມ່ນ.
คนแรกทักหา ป๊อปปี้ทักหาอ้ายก่อนเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນ.
เราคุยกัน แล้วก็ตีน่าดี น่ารัก
ຕີນ່າແບບ
เก่ง
ບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງຊີ້ນະ.
ถือว่าพวกเราสู้ด้วยกันนะเนาะ พวกเราสู้ด้วยกันถือว่าเก่งนะ เรายังรักกันเหมือนเดิมเนาะ เอาไป เฮาไปต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดใจกัน พวกคุณรู้จักกันได้ยังไง แล้วพวกเรารู้จักกันได้ยังไงเนาะ คลิปหน้านั่งคุยกัน
ຫຼາຍຄົນອາດຈະຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ຄົນນີ້ແຫຼະບໍ່?
โอ้ ตอนนั้นคนติดตามยังหลักหมื่นอยู่เลย ที่รู้จัก หลักพันอยู่เลยเนาะ ตอนนั้นน่ะเนาะ
ຂັ້ນຕອນແລກໃສ່ກ້ວຍ.
ตีน่า พี่เอใส่หนึ่งนะ หนึ่งใช่ไหม
ກ້ວຍມັນ
หนึ่งไหมตีน่า
ໜຶ່ງ
หนึ่งเหรอ ระดับหนึ่งใช่ไหม
ອີຫຍັງລະດັບ
นี่ของกล้องตีน่า
ອັນກ້ອງນີ້
โอเค
ໃສ່ໄວ້ກໍໄດ້
ว่า 0.5 เลย
ເອີ ມັນຈະໄດ້
โอเค ตีน่าก็เฮ็ดเป็นอยู่ตั๊ว
โอ้ ฉันก็เคยทำอยู่
คุณไม่รู้เหรอ คุณกลับบ้านฉันนะติ อันนี้จะเป็นอีหยังครับนี่น้องป๊อปปี้
ເປັນຮຳ.
ฮำกับหยังครับ
ກັບກ້ວຍ ກ້ວຍເປັນແບບຟັກເອົາ ບົດເອົາ.
ຫຳເດີ ບໍ່ແມ່ນຫຳ. ດີເດີ.
ຄັນແມ່ນຫຳຢູ່ນຳແມ່ເອ. ອໍ ວ່າໄປອີກລະ. เขาเอิ้นหยัง กะหล่ำตะกร้า
ບໍ່ຮູ້ ป๊อปปี้กับเอบ่ฮู้ ติน่าฮู้ผู้เดียว
ว่าหยัง
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ว่าหยังก่อนเมื่อกี้
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ว่า
เออ เอาหำใส่ຊາມ.
โอเคเลย อันนี้คือหนึ่งคาบแม่นบ่ อันนี้คือเป็นอาหารของหยังครับนี่น้องป๊อปปี้
ຂອງເປັດໄກ່.
เป็ดไก่ใช่ไหมครับ
ສ່ວນຫຼາຍມັນເປັດ ເປັດຫຼາຍກວ່າໄກ່ເດ້.
ເອົານ້ຳໃສ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ຍັງ ຍັງ.
ໄປຄົນເນາະ.
ອາດຈະແບບນີ້ກ່ອນ.
ເອົາຫຍັງມາຄົນຊ່ວຍໄດ້ບໍ່?
ໄມ່
นี่เลยนะครับ แล้วก็ยกกะละมังไปเล่นบ่
ບໍ່.
เฮ็ดจั่งใดเอา
ຕັກໃສ່ຄຸ
ໃສ່ຄຸໄປແມ່ນ.
เออ นี่
ເອົາຄຸມາໜ່ອຍ.
เป็ดนี่อันได้กินไข่มันแล้วไปป๊อปปี้
ໄດ້ກິນ.
ได้ขายบ่ครับ
ບໍ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ເອົາໄປຂາຍ ມີແຕ່ກິນຊື່ໆ ແບບມັນອອກ.
ครับพี่น้องครับ หลังจากที่พี่น้องครับได้ติดตามฮักแพงนะครับ น้องป๊อปปี้ น้องติน่า แล้วก็นางเอกหลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่ได้กลับมาถ่ายคลิปกับป๊อปปี้ เพราะว่ามื้อนั้นครั้งล่าสุดแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันตอนนั้นป๊อปปี้ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่
ໂດຍ ເປັນນັກສຶກສາ.
ย้อนไปประมาณ 4 ปีเนาะ
ໂດຍ.
4 ปีกว่านะ ถึงบ่ ถึงอยู่ดอกเนาะ
ເຖິງແລ້ວ.
ຄິດຮອດສະໄໝຮຽນບໍ່?
ຄິດຮອດ.
ตอน
ມື້ນີ້ເປັນຄູໄດ້ຫັ້ນ.
ประวัติป๊อปปี้นี่เรียนจบชั้นไหนเนี่ย สรุปแล้วจบชั้นไหน
ຊັ້ນສູງ.
ชั้นสูง
ໂດຍ.
เท่ากับ ปวส หั่นเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນ. ພໍ ອັນນີ້ເອົາໄວ້ໃຫ້ໄກ່ ມັນມີອີກ.
บ่ ไก่อีก โอเค
ດຽວອັນນີ້ຄົນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາລົງໄປ ເພາະວ່າໄດ້ໃສ່ອັນນີ້ອີກບາດໜຶ່ງເດ້.
ຄົນອີກ ອັນນີ້ຄົນອີກ.
ບໍ່ ໃສ່ນ້ຳນະ.
เออ
ຖາມຢູ່ວ່າໃສ່ນ້ຳບໍ່ ວ່າບໍ່ໃສ່.
ບໍ່ ຍັງ
ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ตอนนี้แม่นบ่
ຍັງຄົນກັນ.
สิมาใส่ตอนนี้แม่นบ่ ป้า สาวๆ ซอยกันเกือไก่ พี่น้องครับ ผู้ใดที่จำได้แล้วก็
โอ้ บักหุ่ง
ฮู้จักฮักแพงน้องป๊อปปี้ น้องติน่าครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผู้ใดคิดฮอดคิดถึง ผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับ ในการรับชมคลิปของพวกเฮาครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
ຮະ?
ຊາໃຫ້ມັນມັດໆ ຊື່ບໍ່?
เออ สิบ่ได้ตำบ่นะ ตำสู่กินได้เด้อ
ເອົາຕົວນັ້ນມັນຈັ່ງເອົາ ນີ້ກໍໄດ້ນະ ຕອນແລງ ເອີ ຕອນແລງຕຳໝີ່ເນາະ.
ມື້ເດີ ບໍ່ໄດ້ຄົນຫຳໝູດົນແລ້ວເດ້ເນາະ.
เออ ติน่า ผู้เชี่ยวชาญนี่ ป๊อปปี้ ผู้เชี่ยวชาญนะ
คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงไหม
ใส่อีกนิดนึงเนาะ
ได้
คิดถึงบ้านไหม
บ่หั่นน่ะ
ฮะ
มันออกได้อยู่
ติน่า คิดถึงไหม คิดถึงบ้านไหม
คิดฮอด สิพาป๊อปปี้กลับบ้าน
ขาวแท้ขาวว่าติน่า โอ้ยเนาะ ขาวจนหุ่ง
ฮะ
ขาวอะ
ขาว ติน่าขาว
เหลือง บ่ได้ขาว คันไปอยู่ບ່ອນນັ້ນแสงหน่อยนึงเลยดำต่อ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ສ່ຳນີ້?
ໄດ້ ໄດ້.
ว้า ผู้เชี่ยวชาญครับพี่น้องครับ
ເອົາມືນັ້ນເລີຍບໍ່? ໄປອັນນັ້ນ
เฮาย่ำเกลือ
ເອົາມື
ไปพี่น้องครับ ตอนนี้เฮากะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาเบิ่งขั้นตอนของป๊อปปี้ โห หลังจากที่เฮาคนแล้ว เฮาก็เอาตัวนี้ใส่อีกแม่นบ่ โอ้
คนอีกบ่นี่
โซบ่
สาลีบด
สาลี
สาลีแม่นละ
โอ้
ข้าวโพดอะ
ข้าวโพด
เพิ่มสารอาหารหน่อยนึง
เกิดอะไรขึ้น
แบตอีก เป็นไร ไปเลย คนอีกบ่
บ่ เอาไปลุ่มคนก็ได้
โอเค
เอาซิมเบิ่งด้วยบัดเนี่ย
ให้ซิมก่อนดู
เอา
นัวแล้วบ่
ป๊อปปี้ซิมเบิ่งแม่ ผสมนั่นน่ะ
ได้ อร่อย
อร่อย อันนี้คือ เอาใส่
อันนี้เอาลงไปนำ
อันนี้อาหารยังครับ
ไก่
ไก่ แล้วก็ปลา กบ
ໂດຍ.
โอ้โห
ບໍ່ແມ່ນໄກ່ ມີແຕ່ໄກ່ ກົບຍັງບໍ່ທັນ.
พี่น้อง บ่าวเอก็ได้มาตามคักตามแน่ ต่างว่ายามคักยามแน่เนาะ ยามป๊อปปี้ก็ได้
โซกล้อง
ฮะ ไปก่อน อ้ายไปก่อนนะ
ได้บ่
ใหญ่แล้ว
ไปก่อนเนาะ
บัดผู้นั่นนะ คือสบายแท้
<laughs>
จับกล้องเดียว
แผน ป๊อปปี้ต้องรู้จักแผนอ้าย เฮ็ดแล้วเดี๋ยวอ้ายสิถ่ายคลิปดอก แผนอ้ายเอเป็นจังซี่แล้ว
ว่าพอดีเลยเนาะ พอดีแบบตะเว็นตกดิน พอดีเกลือ
ດຽວສຽງມັນຮ້ອງ ມັນຮູ້ແລ້ວ.
นั่น มันฮู้แล้วหวา
ຮູ້ແລ້ວ. เอ้า มาแล้ว มาแล้วนะ
มันฮู้แล้วว่ามันสิถืกต้มแม่นบ่ <laughs> ป๊อปปี้ ฮะ ติน่า มันฮู้แล้วแม่นบ่ อ้ายเอไปไสแต่เก่าเปียงเป็ดหม่องนั่นเด้ <laughs> เว้าอยู่ เว้าหาอยู่หากินแท้ติ
ອັນນີ້ບໍ່ເອົາເຂົ້າກໍໄດ້ ຢ້ານມັນ
พี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามเบิ่งเส้นทางการเดินทางของบ่าวเอ แล้วก็น้องป๊อปปี้ แล้วก็ติน่านะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคน โอ้ สองสาวมารวมตัวกัน
ໄປ ລຸຍ
ລຸຍ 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 ຕົ້ມ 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 ວ້າວ ມັນຕົ້ມນ້ຳທ່ອມເດີ.
<laughs> กราก กราก เกลือ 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 อ่ะ พี่เอก่อน อ้าว ผมหน่อย
เอ๊ะ ตูดเด้อ
ผมด้วยหน่อย โอ้
ມາເລີ່ມເກືອ.
ໃສ່ຕາມນີ້ເລີຍບໍ່?
ໃສ່ເລີຍ. ໂອ້ຍ ໃຈເຢັນໆ ລູກ ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ.
ອັນບ່ອນໃສ່ອາຫານກໍງ່າຍໆເນາະ ບ້ານໆ ກະເບື້ອງແຕກ ທຳມະຊາດ.
ປາດ ວາສະໜາຜູ້ໃດຊິໄດ້ໄປເປັນລູກໃພ້ເນາະ.
ໃສ່ຫັ້ນເລີຍ ບໍ່ດຽວມັນກໍກິນເບິດນະ.
เฮาสิกินตัวใดนี่
ເລືອກ ເລືອກ.
ເວົ້າໃຫ້ ເວົ້າເປັນຕາເພິ່ນຊັງແທ້ເນາະ.
ໄດ້.
ມາຢູ່ນຳປັອບປີ້ພຸ້ນນະ ວ່າຫຍັງເກາະ? ເອີ.
ໄດ້ ຊິເປັນຫຍັງ?
ເອົາ ຕີນ່າວ່າຫຍັງ? ເອົາ เบิ่งຫັ້นນະ ว่าຫັ້นນັ້นเกาะ
ຊີວິດຂອງປັອບປີ້.
ອັນນີ້ລະເນາະ ກະນີ້ລະເນາະ ຊີວິດຂອງສາວປັອບປີ້ເນາະ.
ຢູທູບເບີ ຢູທູບເບີ.
เกลือเป็ดสร้างรายได้
ຕ້ອງໄດ້ທອດ.
คืออะไรอ่ะ
ແບບ
อันนี้คือหยัง
ຂອງກິນ.
ของกินที่มันเหลือหวา
อ๋อ ແບບມັນກໍກິນໄດ້ແບບນີ້
มันเลือกเนาะ
มันไม่เลือก
มันเลือกมันก็จะไม่มีอะไรกิน
ดูเนาะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของน้องป๊อปปี้ โอ้ แต่มีความสุขบ่ครับป๊อปปี้แบบนี้
ມີຄວາມສຸກ.
จัดฉากบ่นี่
ບໍ່ໄດ້ຈັດສາກເດີ້ ຊີວິດຈິງເດີ້ນີ້.
เว้าได้ล่ะ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
ชีวิตจริง
ມັນກໍແບບສະຫງົບ.
มันก็แบบนี้ เอ้า มีไก่ตัวเดียวนึงนะ
ບໍ່ ບໍ່ ມັນ
ละครก็แค่ละคร แต่ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริง
ອັນນັ້ນເດ ນາງ ອັນນັ້ນເດ. ໂອ້ ແຕກຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຢ່າມັນອັນນັ້ນ
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
เอ้า บ่ ได้เฮ็ดจังซี่เห็นบ่
ແບບໃຫ້ມັນຮູ້ສຶກ.
ให้มันรู้สึก รู้สึกว่ามันได้กิน
ເອີ ມັນໄດ້ດົມເອົາ ກິນເດີ້ ກິນເດີ້.
ແຕ່ຈິງໆບໍ່ໄດ້ກິນ.
ไป หลังจากเสร็จกระบวนการนี้ครับ เป็นขั้นตอนอะไรครับป๊อปปี้
ไก่ อาจจะมีไก่
ไก่อยู่ไหนครับ
อยู่ไหน
โอ้ ไก่ไข่เหรอ
ບໍ່ ມັນໄກ່ນ້ອຍນະ.
เออ
ໃຜຈື່ໄດ້ບໍ່ວ່າຕີນ່າດັງຍ້ອນຄລິບຕົ້ມໄກ່ໃສ່ໃບຊາ ກໍດັງຍ້ອນ
เออ ดังย้อน เอ้า โอ้ ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นตีน่าก็คือเบอร์ 1 นะ จริงๆ นะ ยุคนั้นน่ะ
ดีบ่
ยุคนี้ก็เบอร์ 1 เหมือนเดิมแหละ จับไปไล่ไก่กับ
นางเอก
ຊື່หยัง อ้ายยังอยากไปตามเบิ่งบ้านหลังนั้นเลย อ้ายยังบ่เห็นเลย เอ้า หลังที่พวกตีน่าใส่ชุดนักเรียนแล้วไปคุบไก่น่ะเนาะ ไปตามเนาะ
ມີໝູ່ຜູ້ນັ້ນເອົາຜົວແລ້ວ.
บ่
ມີລູກແລ້ວ.
พี่น้องครับ ผู้ใดจำคลิปนั้นได้กะเม้นแหน่เด้อครับ คลิปที่ตีน่าไป แม่งตาย่านอีหลีเนาะ อ้ายขนาดอ้ายเซ็นเซอร์เด้น่ะ ปาดคออีหลีเนาะ โอ้ โหดจัดล่ะ แต่กี้ฉายาสาวปาดคอไก่เนาะ ตีน่าเนาะ
ແມ່ກໍພໍ່ຄ້າຍເບິ່ງແຕ່ນ້ອຍກໍເລີຍແບບບໍ່ຢ້ານຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ແບບອັນໂລກສວຍປານໃດນະ.
ຂ້າຄືຂ້າ ບໍ່ໄດ້ວ່າ ໂອ້ຍ ຊິບາບຊິກຳເລີຍຕິ ชีวิตจริงเนาะ โอ้ ไก่มันฉี่ลงปลาก็กินบาดนี้
นั่นล่ะ ມັນມີປາ.
ໂອ້ ມີປາອີກຫວາ?
คนก็ไปกินปลาบาดนี้ อันนี้อาหารหยังครับนี่
ໄກ່ ແຕ່ມັນແຕກ ອາດຈະໄດ້
โอ้
ອັນນີ້ເອົາໄວ້ແບບ ເອົາໄວ້
ไว้หลายมื้อหวา
ໂດຍ ແມ່ນ.
ມັນແຕກ.
โอ้
ແຕກ.
ອຸ້ຍ.
ເອົາໃສ່ນີ້ອີກ
ຄົນ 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 ຄົນໃສ່ນີ້.
ບໍ່ ອັນນີ້ເອົາໄປຂຶ້ນເທິງ. ໄປໃຫ້ໄກ່ຢູ່ເທິງເດີ.
ມີແຕ່ຄົນໄວ້ນີ້ຊື່ໆ.
ອູ້
เออ ให้มันลงนั่นละ แล้วปลา ปลา ปลา ปลา
Sorry, sorry, sorry. ມັນມີປາກໍ
อันนี้ก็ จังซี่ เฮาก็ แค่นี้ก็กินไม่ได้
โอ้ อันนี้คือจะผสมใช่ไหมป๊อปปี้
ฮะ
ผสมแล้วก็เกลือไก่ใช่ไหม
ແມ່ນ ເອົາໄວ້ຢູ່ເທິງເດ້ ມັນໄກ່ຂ້າງບົນອີກ.
ໂອ້ ສ່ວນຊິແລ້ວແຕ່ລະມື້ເນາະ.
ໄປ
หาเบิ่งยากนะนี่เนาะ
เกลือแล้วว่านี่นะ
ອັນນີ້ເອົາໄວ້ ອັນນີ້ເອົາຂຶ້ນເທິງ ອັນນີ້ເອົາໄວ້
ขึ้นเทิง อันนี้เอาไว้
ໂດຍ.
เออ ໄປເກືອໄກ່ຢູ່ເທິງອີກ.
ແມ່ນລະ.
ມັນຊິບໍ່ມາກິກຕິ? โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ มีບ່ອນໄວ້
ป๊าด ดู
ອັນນີ້
ดูเนาะสัว ดูคัก
ໃສ່ແລ້ວນີ້ຫວາ?
ຮະ ອັนนี้ໃຫ້ໄກ່ ອັນນີ້ເອົາໄປຝາກເປັດ.
ໄປຝາກອີກແຫຼະ
<laughs>
ໄປຝາກ ມັນຢູ່ໄກ ເອົາມາຝາກເປັດ.
ອັນນີ້ມັນຄ່ອຍໄຂ່ເດ້ ໃຫ້ມັນກິນອັນນັ້ນ.
เอาให้เป็ดหน่อยนึงบ่ ป๊าด มื้อหนึ่งได้หลายโลอยู่เด้นี่
<laughs> ມັນຫຼາຍໂຕນະ.
มันหลายโตเนาะ แต่ว่าสมบูรณ์บ่ป๊อปปี้
ໂດຍ ສົມບູນ.
ยามนั้นลองต้มจักเทื่อบ่ เป็ดน่ะ
ອັນ ເບິ່ງໄຂ່ບໍ່ ເດ້ ມັນໄຂ່ນະ ແຕ່ວ່າເອົາບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີເຫື່ອເດ້.
โอ้
โอ้
โอ้ ມັນຍ່າງບໍ່ໄດ້ຕິ?
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
เอาโทรศัพท์ซูมเอาก็ได้
ຫາກະເຫັນ ຫາກະເຮັດໄດ້ ຍ່າງມາໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
นี่ ป๊อปปี้จะไปเก็บหวา?
ບໍ່ ແຕ່ວ່າຍ່າງໄປບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າ
ได้
ມາເບິ່ງໄດ້ຫະ.
เออ มาเบิ่งอยู่นี่ได้ โอ้ แล้วใครจะมาเก็บบัดเนี่ย
ບໍ່ຮູ້ ເດືອນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ມັນຈົມລົງເດ້ນະ.
โอ้
ເສຍດາຍເດ້ເນາະ.
ອັນນີ້ມັນໄຂ່ໃໝ່ເດ້ນີ້ນະ.
เออ
ມັນກໍມີແຕ່ຈົມເນາະ.
ຕ້ອງເອົາເຮືອຕິມາເອົານະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ມັນເປັນຫຼຸບໆຢູ່.
ເສຍດາຍມັນນະເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ເປັນບຶງ.
เออ ยุบลงแล้วสิท่วมหัวลิฟต์แล้วเด้ เป็ดแล้ว อันนี้เด้ ซุมอันติน่าถืออยู่นี่ ป๊อปปี้สิพาไปไสบัดนี้
ໄປຝາກໄກ່.
ອັນນີ້ຝາກໄກ່ຢູ່ເທິງ.
โอ้
มันมีหลายບ່ອນ.
ไป หลายบ่อน เอ้า ตอนนั้นจำได้ว่าป๊อปปี้นะร้องเพลงนะ เฮ้ย
ສຽງບໍ່ມ່ວນ.
เออ ตอนนั้นป๊อปปี้ร้อง เมื่อได้ฟังเสียงบ่
ໂດຍ.
ตอนนั้นร้องเพลงลงอยู่
ບ້ານເກີນບໍ່?
สาวบ้านเกินเนี่ย ยังร้องได้ไหม ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ไมค์อยู่กับป๊อปปี้ ลองดิ
เอาไปนอกกันบ่
เออ เอาไปนอกกัน ไป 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 เฮ้ย จำได้แล้ว ป๊อปปี้ร้องเพลงเมื่อก่อนน่ะ เออ เอา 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 ป๊อปปี้
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່.
อ่ะ ดึง ดึง ดึงให้ ดึงให้
ໄດ້ ໄດ້ ດຽວຄ່ອຍ.
ຍັງບໍ່ເຫັນໜ້າບ່າວເອເລີຍໃນຄລິບນີ້.
ໄປ ລ້າງມືກ່ອນບໍ່? ບໍ່ລ້າງບໍ່?
ໄປລ້າງເທິງກໍໄດ້.
ໄກ່ຢູ່ເທິງຈັກໂຕ?
ເກົ້າບໍ່?
ເກົ້າໂຕ.
ປະມານນັ້ນ.
ຄືໄດ້ເມືອບ້ານເລີຍ
ເນາະ ສົດຊື່ນເນາະ. ມັນມີພູເຂົາຢູ່ບໍ່?
<laughs>
ມີແຕ່ປ່າ.
ໄປ ໄປຝາກໄກ່ບັດນີ້ເຮົາ.
ມື້ໜ້າເຮົາມາຫັກໜໍ່ເນາະ.
เออ
ຫາໜໍ່ໄມ້
ຫຼືວ່າມື້ອື່ນບໍ່?
ມື້ໜ້າ ມື້ອື່ນ.
ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າ.
ມື້ໃດ ໄປມື້ໜ້າກ່ອນ.
พรุ่งนี้ว่าติ
ເພາະວ່າເຮົາມີແຜນໄປຫຼາຍບ່ອນຢູ່.
ตอนนี้ครับ เฮาอยู่ใกล้เขื่อนน้ำงื่มบ่ ป๊อปปี้
ແມ່ນລະ.
แล้วพี่เอจะเห็นเขื่อนน้ำงื่มไหมวันหลัง
มี
จะพาไปดูอยู่ใช่ไหม
ໂດຍ. ติดตาม
ຝາກ
ไปฝากมัน ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ โดย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ໂອ້
ລອຍຮ້ອງໄປເລີຍ ລອຍຮ້ອງໄປເລີຍ ຍ່າງລະຮ້ອງເລີຍເດີ້.
ອາຍລະບໍ່?
เออ ไมค์อยู่กับป๊อปปี้อยู่
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວນະ ສຽງ
โอเค
ສຽງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໄປ ຢູ່ໃສລະ ໄກ່ຢູ່ໃສ?
ຫາຢູ່
ໄປທາງໃດ?
ຢູ່ເຮືອນ ອີກເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ.
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫຼັງນີ້ຫວາ?
ບໍ່.
ຕ້ອງຍ່າງໄປຄືຈັ່ງໃດ?
ຫຼັງນັ້ນ.
ເອົ້າ ມີຫຼາຍຫຼັງແທ້. พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งสวนของน้องป๊อปปี้นำครับว่า ความเป็นอยู่ของป๊อปปี้เป็นอยู่ยังไง ป๊าด เห็นผักกะเพราเราเป็นตาคืออ่ำใส่ไก่แท้เด้อบาด เห็นหยัง โอ้ย ขอกิน
ໄດ້ ໄດ້.
เกือไก่ก็ว่าอยากกินไก่ เกือเป็ดก็ว่าอยากลาบเป็ด เขาเจ้าว่าเนี่ย เมาอีเห็นนี่
ຈອມດັບ.
โอ้ หาอยู่หากิน เอ้า
ຈອມດັບ.
ตอนเฮาไปพุ้นเฮาได้กินเป็ดอยู่บ่ หรือบ่
ໄປໃສ?
ไปเมืองเมิง
ເອົາເມືອງເມິງ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ກິນ ເພາະວ່າ
ເຂົາเจ้าว่าไปเที่ยแรกบ่ให้ฆ่าแม่นบ่
ເອີ ມັນຊິຊັງກັນ.
แต่ว่าเฮาได้กินตุ่นแม่นบ่
ເອີ.
ເອົາຊະບໍ່?
ตัวอ้น.
ເອົາມາຊະບໍ່? ຫາໃຜ?
ເອົ້າ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ອັນຂ້າເປັດສູ່ໝູກິນ.
ไปเที่ยแรก
ໂອ້ ເຈົ້າ.
ແຕ່ວ່າອັນຊາຢູ່ບ້ານເຮົາ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ บ้านเฮาแฮ่ง บ้านเฮาก็ต้อนรับอย่างดี แต่ว่าอันนั้นเป็นฮีตคองเขาเจ้าว่าไปเที่ยสองค่อยได้กิน
ອໍ
เที่ยแรกเขาเจ้าบ่ฆ่า แต่ว่าบ้านเฮาบ่เป็นหยังดอก วันนี้ <laughs> เพิ่นอยากกินเป็ดเขาเจ้า
ເດ້ ໄກ່ໂຕນີ້ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດ <laughs> ເຈັດໂຕ.
นั่ง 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 อีกหน่อย นั่ง นั่ง นั่งมาดึงนะ
ໃສ່ຫັ້ນບໍ່ປີ?
โอ้
ບໍ່ ບໍ່ ໃສ່ລຸ່ມເລີຍ.
อันนี้เป็น โอ้ มีฮอดไก่ดำตัวนี้
ແມ່ນລະ ໄກ່ອັນນີ້ຫາກະຊື້ມາ.
ໃສ່ຫຼາຍບໍ່?
ບໍ່ ພໍລະ.
ພໍລະ ກິນຫຼາຍມັນອີ່ມ ກິນຫຼາຍມັນອີ່ມ ກິນຫຼາຍມັນຊິອີ່ມ.
ບາ ອັນນີ້ເອົາໄປໄວ້ໄຫນ?
ເອົາ ມັນຊິບໍ່ຕອດຫວາ?
ບໍ່ ມັນມີຖັງເດ້.
ບໍ່
ເດີ ມີບ່ອນເກັບອາຫານ.
นี่คือวิถีชีวิตประจำวันของน้องป๊อปปี้นะครับ สุดท้ายแล้วคือเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ชีวิตประจำวันของน้องตีน่าด้วย
ຕົວນີ້ສະບາຍ.
ยืนตรงนั้นแหละ วันนี้ก็ภารกิจของพวกเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นอย่างดีแล้ว เป็นยังไง เป็นยังไง อธิบายให้พี่น้องฟังดิ ถามพี่น้องแหน่ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ได้เบิ่งคลิปเรา เป็นจั่งใด
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ພີ່ນ້ອງເມື່ອຍບໍ່?
ພີ່ນ້ອງເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍນຳເຮົາບໍ່ຕິ? ເຮົາຄືເມື່ອຍແທ້ຕິ?
ຕີນາເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ. ເຫື່ອອອກ ມັນຮ້ອນ ເມື່ອຍບໍ່ເທົ່າໃດ ແຕ່ວ່າຮ້ອນເນາະ.
ເອີຍ ກໍເມື່ອຍຄືກັນລະ.
ເມື່ອຍຍ່າງນຳ.
เมื่อยถือ
ເມື່ອຍຖືກ້ອງ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າຫາລາງເທື່อเฮาถ่ายคลิปน้อยๆ เพิ่นก็ว่า โอ้ คือถ่ายน้อยแท้บ่าวเอ แต่ผมจะบ่เฟกปานใด เราจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรเยอะ เหตุการณ์ยังไง เกิดขึ้นยังไง คำพูดยังไง เราก็จะปล่อยลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ มักแนวนี้บ่ มักเป็นแบบนี้บ่นะครับ กะคอมเมนต์บอกแน่ก็แล้วกันนะครับ กะเป็นจั่งใดครับพี่น้องอยู่ทางบ้าน น้ำท่วมบ่ ถามข่าวพี่น้องทางบ้านได้ น้ำท่วมบ่
ຄືວ່າເຫັນຂ່າວວ່າ ເຫັນອອກຂ່າວວ່ານ້ຳຖ້ວມເນາະ ຢູ່ໄທກໍຖ້ວມຫຼາຍ ຢູ່ລາວກໍຖ້ວມຫຼາຍເນາະ ເປັນບາງບ່ອນບາງພື້ນທີ່ເນາະທຸກຄົນ.
เอ้า
ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນສູ້ຕໍ່ໄປເດີ ບໍ່ຕ້ອງທໍ້ເນາະ.
น้ำขึ้นก็ยังมีรถเนาะ โอเคเลย เอ้า สุดท้ายนี่ ฝากช่องน้องป๊อปปี้ก่อน
ຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງປັອບປີ້ແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະຝາກຊັບພອດສາມຄົນເຮົາແດ່ເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄລິບນີ້ເຮົາຕັ້ງໃຈມາຫາປັອບປີ້ເລີຍເນາະ.
ครับ
ຂີ່ລົດມາຫຼາຍກິໂລໄດ໋.
ครับ
<laughs> ກວ່າຊິຮອດ ແລ້ວກໍທາງຍາກອີກ ແຕ່ວ່າອ້າຍເອກັບຕີນ່າກໍແບບສູ້ມາຮອດນີ້ນະ.
ครับ เอ้า
ຮູ້ສຶກດີ ແລ້ວກໍຕື່ນເຕັ້ນທີ່ໄດ້ເຫັນກັນອີກນະ.
ครับ
ມີໂມເມັນແບບນີ້ກັບຄືນມາ.
อย่าร้องไห้นะ เหมือนตอนนั้นนะ ตอนนั้นเราร้องไห้เนาะ เราเจอกันนะ ดีใจมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้
ຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມ ດຽວໃຫ້ອ້າຍເອປັກໝຸດເນາະ.
ครับ
ຊ່ອງບໍ່?
ครับ ครับ ให้ป๊อปปี้ไปเม้น แล้วพี่เอปักหมุดให้
ດຽວຕີນ່າກໍຈະເປັນຊ່ອງຕີນ່າສາວລາວຄືເກົ່າ.
ครับ
ອັນນີ້ປັອບປີ້ຫຍັງເກາະ?
ສາວນ້ອຍບ້ານນາ.
ສາວນ້ອຍບ້ານນາ.